พอเป็น 12 นะครับอย่างไฟ LED สีแดงจะกระพริบเพื่อเตือนตรงนี้มันเท่ากับจำนวนที่เราตั้งไว้แล้วนะครับหากคนยังเดินเข้าไปต่อ มันจะเป็น 13 โชว์แล้วก็จะกระพริบนะครับตรง สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Project to You นะครับวันนี้ผมมีโปรเจกต์ดีๆมานำเสนอนะครับมารีวิวตัวโปรเจกต์ตัวหนึ่งที่ เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับนั่นก็คือ เครื่องนับคนเข้าออกนะครับ เครื่องนับคนเข้าออกนะครับอันนี้เป็นการต่อยอดจาก คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นตัว นับคนเข้าออกขนาดเล็กกว่านี้หน่อยนะครับตรงนี้เพิ่มเติมตรงที่มีหน้าจอ LCD เพิ่มขึ้นมานะครับ มาดูว่าโปรเจกต์นี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับจากที่เห็นจากด้านหน้านะครับตัวชิ้นงานอยู่ในกล่องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับมีขนาดประมาณ20 x 20 เซนติเมตรนะครับกว้างคูณยาวนะครับ เป็น จริงๆเป็น junction box กันน้ำนะครับ โดยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับที่เป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับแบบชนิดป้องกันสัญญาณรบกวนด้วยนะครับ2ตัวนะครับเป็นแบบอินฟราเรดนะครับแล้วก็ตัวหลอด LED สีเขียวแล้วก็สีแดงสวิตช์สำหรับการรีเซ็ตนะครับ แล้วก็สำหรับการตั้งค่าตัวหน้าจอ LCD นะครับขนาด2บรรทัดนะครับ16ตัวอักษร2บรรทัดนะครับ16 คูณ 2นะครับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับผมจะแกะให้ดูภายในกัน ก่อนที่จะดูภายในนะครับจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือด้านข้างจะเป็น power plug นะครับ power plug DC นะครับซึ่งจะใช้งานร่วมกับตัว adapter DC 12 โวลต์นะครับเป็นแบบนี้12 โวลต์นะครับ 1.5 แอมป์นะครับ มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ด้านในนะครับก็อยู่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นไปตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่มีเซ็นเซอร์ อินฟราเรด2ตัวมีสวิตช์เปิด สวิตช์ push button reset นะครับแล้วก็ตั้งค่า หลอด LED สีเขียวแล้วก็สีแดงแล้วก็หน้าจอ LCD จอ LCD จะใช้โมดูล I2C นะครับเพื่อลดจำนวนการใช้สายของหลอด LED จอ LCD นะครับ ตัวแผงวงจรจะใช้ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเป็น Arduino Nano นะครับมี buzzer ไซเรนส่งเสียงตรงนี้ยังติด shield อยู่นะครับป้องกันเสียงอยู่ถ้าต้องการให้เสียงดังมากขึ้นก็เอาอันนี้ออกได้นะครับตรงนี้ ผมยังปิดเอาไว้อยู่ ครับไม่อยากให้มันดังมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำมาไว้นะครับ ก็คือการจูนค่าเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์จะมี VR ปรับค่าได้นะครับ ไว้สำหรับการจูนค่านะครับ ใช้ตัวไขควงปากแบนขนาดเล็กแบบนี้ครับจูนค่านะครับ โดยวิธีการจูนเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้มีรัศมีในการมีระยะในการตรวจจับอยู่ที่ 4-80 เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาจะตั้งค่าจะต้องตั้งให้เซ็นเซอร์2ตัวนี้เนี่ยอยู่ ตรวจจับในรัศมีที่เท่ากันนะครับ วิธีการก็คือ ให้ทำการเสียบแหล่งจ่ายไฟแบบนี้นะครับ เสียบแหล่งจ่ายไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ จูนค่านะครับหันตัวเซ็นเซอร์ทั้งสองเข้ากำแพงแล้วค่อยๆถอยนะครับ แล้ว จูนให้มันมีหลอดไฟติดตัวที่ติดพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าถ้ามีตัวใดตัวหนึ่ง sensitive มากกว่าอาจจะมีปัญหาได้ ตรงนี้ก็มีการจูนไปไว้แล้วนะครับ แต่ว่าให้ข้อมูลไว้เผื่อจะมีการค่าเพี้ยนหรือว่าเราจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์เวลาเซ็นเซอร์เสียนะครับ ทีนี้ผมจะมาสาธิตการ ทำงานนะครับ โดยก่อนที่จะสาธิตนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการตั้งค่าก่อนนะครับ โดยการตั้งค่าเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับ ก็คือตั้งค่าในลักษณะของจำนวนคนสูงสุดที่เราจะตั้งนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าทิศทางในการเดินเข้าเดินออกครับ เพิ่มเติมจากเวอร์ชันก่อนหน้าครับ เวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ยมีการ fix ไปแล้วว่า จะต้องเดินเข้าร้านหรือว่าเดินเข้าภายในอาคารในทิศทางนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้สามารถที่จะสลับได้คือเดินเข้าในทิศทางนี้ได้โดยตั้งที่ตัวโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาให้ดูตัวหน้าจอก่อนนะครับ นี้ไม่ใช่การตั้งค่านะครับ เมื่อเสียบจ่ายไฟเข้าไปนะครับ เครื่องจะอยู่ในโหมด ทำงานปกตินะครับ ก็จะเป็นมีคำว่าเซตขึ้นมาครับ แล้วตรงข้างล่างเป็นเลขเป็นตัวเลขนะครับ หมายถึงว่าตรงนี้ ผมเซตไว้ที่5นะครับ แล้วก็จำนวนในคนเดินเข้าจะเป็นด้านหลังนะครับ เราเดินเข้าดูทิศทางจาก สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าตอนนี้เซตไว้ว่าให้เดินเข้าในทิศทางนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนเซตก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เป็น5เนี่ยถ้าเกิดผมต้องการเปลี่ยนเป็น10นะทำได้อย่างไรนะครับ วิธีการก็คือการถอดแหล่งจ่ายไฟออกก่อนนะครับ แล้วทำการกดปุ่ม เซตปุ่มรีเซ็ตปุ่มกดนี้นะครับ ค้างเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็จ่ายไฟเข้าไปจะได้ยินเสียงดังยาวครับ ถ้ายิน2ครั้งนี่ไม่ใช่นะครับผม แล้วก็จ่ายไฟเข้าไปครับ ได้ยินเสียงดังยาวนะครับ แล้วปล่อยมือ ไฟสี LED สีเขียวจะติดนะครับ แล้วก็จะขึ้น จะเริ่มต้นค่าเซตเป็น0นะครับ โดยใช้เวลา 10 วินาทีนะครับ เมื่อเราไม่ได้กดอะไรมันจะเซฟ1ครั้งเสมอ เมื่อสักครู่มันเซฟ0ไปแล้วนะครับ ดังนั้นผมจะตั้งค่าใหม่ก็ทำการกดปุ่ม เซตนะครับ สามารถกดค้างได้นะครับ 9 นะครับ 10 แล้วก็รอประมาณ 5 วินาทีนะครับ มันจะขึ้นคำว่า save ขึ้นมาคือ save แล้วนะครับผมเหตุผลที่ไม่ให้ save ทุกครั้งเพราะว่าตัวคำสั่ง save ผมเราจะใช้ตัว save ลงไปในตัว controller นะครับ ใช้ฟังก์ชัน EEPROM นะครับ ซึ่งมันจะ save ได้แค่ 100,000 ครั้งก็จะหมดอายุ ดังนั้นถ้าเรา save บ่อยๆ มันก็จะเสียเร็วนะครับ ดังนั้นก็ให้มันนานๆ save ทีหนึ่งนะครับ โดยเมื่อ save ได้แล้วมันจะ save แค่ครั้งเดียวนะครับ นอกจากจะมีการเปลี่ยนค่าใหม่นะครับ ผมยกตัวอย่างผมจะเปลี่ยนเป็น 12 ครับ มันก็จะ save ใหม่ครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเรานิ่งแบบนี้ไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ ผมจะทำการถ้าพอใจที่ตรงนี้แล้วก็ทำการถอดแหล่งจ่ายไฟครับ แล้วก็จ่ายไฟกลับเข้ามานะครับ ค่า set point set ก็อยู่ที่ 12 นะครับ ทีนี้อีกวิธีการตั้งค่าหนึ่งนะครับก็คือตั้งค่าทิศทางการเดินเข้านะครับ ตรงนี้เดินจากซ้ายไปขวาอยู่นะครับ วิธีการจะต้องทำการกดปุ่ม แล้วก็เอามือปิดตรงนี้หรือว่าเซนเซอร์ตัวนี้ตรวจจับได้ด้วยนะครับ จะใช้วิธีนี้นะครับ กด เอามือไปปิดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม รีเซ็ตด้วยนะครับ จากนั้นก็เสียบแหล่งจ่ายไฟ จะได้ยินเสียงร้องดังสั้นๆ2ครั้งปิ๊บๆครับ แล้วเราก็ปล่อยมือ แล้วก็ปล่อยมือครับ เดี๋ยวจะเห็นว่า LED สีแดงติดนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ทิศทางในการเดินเข้านะครับ จากซ้ายไปขวากดปุ่มเซตเพื่อเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสลับด้านกันแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ ผมจะลองใช้วิธี เดินจากขวามาซ้ายนะครับ จากนั้นดึงปลั๊กนะครับ ตอนแรกมันขวาซ้ายไปขวาผมเปลี่ยนเป็นขวามาซ้ายนะครับ จากนั้นเสียบแหล่งจ่ายไฟเข้าไปใหม่นะครับ เห็นไหมครับว่า มันเป็นทิศทางจากขวามาซ้ายเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เห็นว่าเสียงมันร้องบ่อยเพราะว่าเซ็นเซอร์มันตรวจจับได้ครับ ระยะตรวจจับตั้งไว้ที่ค่อนข้างจะห่างนะครับนั้นถ้าผมโดนมือข้างเดียวนะมันจะร้องครับ ผมก็เลยกดรีเซ็ต นะครับ เพราะว่า ฟังก์ชันยังคงเหมือนกับเวอร์ชันเดิมนะครับ ตรงที่ ยังมีฟังก์ชันที่จะเป็นตัวป้องกันนะครับว่า ถ้าคนเดินค้างเซ็นเซอร์อยู่ไม่เดินต่อมันจะร้องครับ นะครับ ทีนี้ผม มาดู วิธีการ หลักการทำงานของมันนะครับ เมื่อผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้ง set point อยู่ที่ 12 นะครับ ผมจำลองให้คุณเดินจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ จากที่ตั้งเมื่อสักครู่ หากไม่เห็นก็นี่ครับ นี่นะครับ ที่มันร้องบ่อยๆเพราะว่ามันโดนเซ็นเซอร์แค่ข้างเดียวนะครับ ผมจำลองให้ดูนะครับ โดนเซ็นเซอร์แค่ข้างเดียว มันจะร้องครับ เพราะว่าไม่ผ่านไปสุด แต่ถ้าเดินผ่านไปจนสุดนะครับ มันจะหยุดร้องแล้วก็นับ1นะครับ นับ2นับ3นะครับ พอเป็น 12 นะครับอย่างไฟ LED สีแดงจะกระพริบเพื่อเตือนตรงนี้ มันเท่ากับจำนวนที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ หากคนยังเดินเข้าไปต่อ มันจะเป็น 13 โชว์แล้วก็จะกระพริบนะครับ ถึงขั้นนี้เนี่ยจะไม่สามารถรีเซ็ตอะไรได้นะครับ เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องเดินออกนะครับ ผมจำลองคนเดินออกโดยแกว่งมือจากด้านซ้ายมาด้านขวานะครับ พอเป็น 12 ใช่ไหมครับ เสียงร้องเตือนก็จะ เงียบไปแต่ไฟสีแดงยังคงกระพริบอยู่เพราะว่ามันถึงจำนวนคนที่ตั้งเอาไว้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจำลองว่าคนเดินออกเพิ่มอีกคนหนึ่งจะป้ายมือจากซ้ายไปขวานะครับ เหลือ 11 นะครับ แล้วไฟก็จะอยู่กระพริบ สถานะปกติของมันคือไฟสีเขียวนะครับ จะกระพริบนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือปกติดีทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีฟังก์ชัน Auto Restart นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดใช้อยู่แล้วไฟดับนะครับ จะใช้อยู่แล้วไฟดับเนี่ย กลับมาใหม่เนี่ยมันจะเริ่มค่าใหม่เป็น0นะครับ หากต้องการให้มัน เป็นเหมือน auto restart เนี่ยต้องฝากค่าไว้ใน EEPROM ซึ่งมองแล้วเนี่ยมันจะทำให้มีการเซฟบ่อย มันจะทำให้ EEPROM หมดอายุได้นะครับ EEPROM หมดอายุได้ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำเอาไว้นะครับ หากต้องการทำก็จริงๆ สามารถแก้โค้ดได้แต่ค่อนข้างจะซับซ้อนเป็นสักหน่อยนะครับ นอกจากฟังก์ชันนี้แล้วฟังก์ชันอื่นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ในกรณีที่คนเดินค้างเซ็นเซอร์นะครับ หรือว่า คนเดินค้างเซ็นเซอร์แบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะรีเซ็ตเพื่อปิดเสียงได้นะครับ โดยการเดินผ่านแต่ละครั้งควรจะเว้นช่วงระยะห่าง 1 วินาทีนะครับ เพื่อป้องกันบั๊กหมายถึงว่าถ้า ไปเร็วๆอันนี้เกินไปเนี่ยมันจะเซ็นเซอร์ไม่ได้นะครับ มันต้องทิ้งช่วงกันอย่างน้อยเนี่ย1 วินาทีนะครับ สมมติตรงนี้ เร็วเนี่ยมันจะจับได้แค่ครั้งเดียวไหมครับ เพราะว่า มัน ผ่านไปเร็วเกินไป ถ้าเรา detect ถี่มากๆเนี่ยมันจะเกิด debug นะครับ มันเกิดบั๊กของโปรแกรมได้ก็เลย อันนี้เป็นข้อจำกัดอยู่นะครับ ทีนี้ นะครับหวังว่าโปรเจกต์นี้จะ เป็นโปรเจกต์ที่มีโอกาสที่จะใช้งานจริงได้มากขึ้นนะครับโดยอาจจะเอาไป จำลองการใช้งานนะครับผมในสถานที่จริงนะครับตรงนี้ก็ยังประยุกต์ใช้ได้อีกเยอะนะครับหวังว่าโปรเจกต์นี้คงจะมีประโยชน์นะครับ ยังไงใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Project to You ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร 095 506 0281